ก็ขอกลับสวัสดีน้องๆหนูๆชาว Garena Free Fire ทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาเป็น วัน ของ ช่อง My Love Channel อีกตามเคยมาพบกับช่อง My Love Channel อีกนะครับ วันนี้เรามาพบกับเสียงพากย์นรกอีกตามเคยนะครับวันนี้เราจะพากย์มั่วๆนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็มาลงที่สภาครับน้องๆ จังหวะนี้เรามาลงที่สภาแล้วกำลังล่อนลงนะฮะน้องๆอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะรู้จุดเด็ดวันนี้เรามาตบไก่ เอาไก่ล้วนๆนะครับเรา ลงทีมสี่จังหวะนี้เราก็ได้ปืนมา1กระบอกฮะ2กระบอกเพิ่มกระบอกในจังหวะนี้มีคนอยู่ข้างหน้าว่ายังไงครับเอา แตกไปครับโอ้โหไม่เลยครับ แหม ไก่ตัวแรกที่มาสังเวยชีวิตให้กับเรานะครับน้องๆ โจ๊กที่หนึ่งแตกไปเลยครับ ล่ะก็เก็บตาล่าของเราไปอ้าวล่ะครับจังหวะนี้เราก็ได้มา1คิว ข้างหน้ามีคนเหมือนจะมีเสียงทะเลาะกันว่ายังไงครับ เอาแล้วเปล่าน้องๆฮัลโหลมองข้างล่างไม่มีคน มองข้างล่างไม่มีคนว่ายังไงครับเราก็ต้องว่านี้เราก็โจ๊กลงไป ไม่มีคนเขาก็สวนมาอย่างนี้ ฝีมือไม่คมน้องอย่าเพิ่งหัดนะครับฮัลโหล โหสภาพเหมือนไก่ตัว จิ๋วกระจิกโอ้โหแตกไปอีกตัวเลยครับตอนนี้เราก็ได้มา3คิวแล้ว โอ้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 โห ยิงอย่างว่าวครับน้องๆสวนครั้งแรกว่ายังไงครับดาวไปดีครับโอ้โหชักดาวเลยครับจังหวะนี้ แม่ รู้จักหรือเปล่าครับ ดอนชักดาว ชักดาวเป็นตี้ตี้ครับน้องๆเรามาอย่างเฟล โบะไม่เหลือครับโอ้โจ ว่ายังไงครับฮัลโหลเดินมาอย่างนี้เดินมาอย่างนี้แตกไปดิครับโอ้โห ไม่เหลือครับ แหม หัวขาดครับ ศพไม่สวยสิครับน้องๆมาแบบอย่างนี้ ตอนนี้เราก็ได้มา9คิวแล้ว ใช่หรือเปล่าวะ5คิวดี บอกวอข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหเข้าหัวไปดิครับ ไม่เหลือครับ โอ้ ว้าวครับว้าวครับน้องๆว้าว ขนาดยิงไก่ยังว้าวครับน้องๆ ไม่รู้จะพูดยังไงโอ้โหเจอข้างในอีกตัวหนึ่งว่ายังไงครับซ้ายขวาซ้ายขวาปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหเข้าหัวครับเข่าอ่อนไปครับฮัลโหล แม่ เข่าอ่อนอย่างนี้น้องๆโอ้โหอันนี้ก็ คานยังกับ ไม่ไหวแล้ว มันมายังไงยิงกูเอายิงกูเอา มึงไปอยู่กับคนพวกนั้นเถอะอย่ามายุ่งกับไก่พวกอย่างข้าเลย ไม่ได้เลยครับเราคือพวกเสือก ฮัลโหลมีคนทะเลาะกันอยู่ต้นมะพร้าวว่ายังไงครับเข่าอ่อนไปดีครับโอ้โห แตกเอาง่ายๆเลยครับน้องๆไม่เหลือครับ หัวแตกไปดีครับ ฮัลโหล เอายังไงครับไหวแล้วเปล่าถ้าไม่ไหวก็กรุณากบออกจากแมปไปซะ อย่ามาอยู่แถวๆนี้แล้วโอ้โหไอ้ส้นตีนเอ้ยหน้าส้นตีน ไอ้หน้าหี โธ่ แม่ลอยกูจัง ว่ายังไงครับตอนนี้เราก็ได้มา13 kill แล้วทั้งหมด ไม่ อย่างมานะครับน้องๆก็มาดิครับ มึงแน่จริงอ่ะมึงไหวหรือเปล่า กว่านี้กูมาตบไก่โดยเฉพาะข้างหน้าวิ่งมาโดเดอย่างนี้ฮัลโหลโป๊ะแตกไปเดครับ ไม่มีกันดาวครับแตกอย่างเดียว โอ้โห เราก็ได้มาประมาณ 14-15 kill แล้วครับน้องๆ ตบไก่อย่างมันนะครับ เหมือนมาปูยาปูยีโหลว่าไงครับเข้าหัวแตกไปอีกแล้วอีกหนึ่งตัวฮะ ไม่เหลือครับ เราเก็บอย่างมัน ไม่รู้มันจะมันกับเราหรือเปล่าแต่เรารู้ว่าเรามันจุกจุกมันเสียบๆครับน้องๆแหมตำมั่วตำซั่วตำหมูตำแตง จะตำอะไรกูก็แดกแม่งเกี้ยง โอ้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 ข่าวอ่อนอย่างง่ายๆครับน้องๆแตกเป็นตัวตัวครับ มาเป็นแก๊งก็แตกเป็นแก๊งไม่เหลือครับน้องๆฮัลโหลวิ่งมาอย่างนี้โอ้โหข่าวอ่อนอีกแล้วครับแตกไปได้อีกควาย ไม่ ข่าวอ่อนอย่างนี้ ไม่ต้องลงมาเล่นดีกว่าไหมฮัลโหล ก็คลิปนี้ก็มีประมาณแค่นี้แหละครับน้องๆถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง My Love Channel ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะสำหรับเกมนี้ ก็ต้องขอกราบสวัสดีครับและขอฝากแฟนเพจ My Love Channel ด้วยนะครับน้องๆอย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเพจ My Love Channel ด้วยนะครับ ขอกลับสวัสดีครับน้องๆ